ดีใจจนหน้าบานเพราะเปิดตัวโชว์ความร้ายในละครถึงร้ายก็รักแค่สองตอน แต่แฟนคลับกับกรี๊ดรับหนุ่ม Tui เกียรติกมลกันสนั่นแล้ว ล่าสุดเมื่อเช้าเจ้าตัวพลิกบทมาเป็นพระเอกบ้างใน JoJoSan ปรากฏการณ์ความรักในรูปแบบละครเวที The Musical ซึ่งขนพรรคพวกพี่น้องมาประชันกันเพียบทั้งสองชุดนักแสดง พี่นัทลูกโป่งพัชชาซาร่า และทีมพี่ว่านน้องเต้ามิ้นท์พระแพงปอง โดยวันนี้ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะแสดงจริงในวันที่ เก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้ที่ M Theater งานนี้คนพร้อมที่สุดก็ไม่พ้นนาย Tui เพราะได้กำลังใจล้นปรี่จากละครถึงร้ายก็รักขนาดนี้ ต่อให้เป็นละครเวทีเล่นสดกี่รอบพี่ Tui ก็บ่ยั่นค่ะ
ตอนนี้ผมพร้อมทำการแสดงแล้ว เหลือแค่เวลาที่จะถึงแค่นั้นเอง
สุดยอด
เป็นอะไรที่แบบว่าร้อนร้อนร้อนบทมากตอนนี้คนทั่วไปเขามาทักว่าโอ้ยลายลึกนะอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นอะไรที่เราเริ่มดีใจแล้วถ้าเกียรติเราผมยังยืนยันคำเดิมว่าผมจะมีความสุขมากกับความเกลียดที่เกิดขึ้นกับตัวผมนะฮะแปลว่าผมเล่นบทนี้ถึงนะฮะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันถึงร้ายก็รัก